ทะเลาะกันค่ะ แต่รู้สึกเศร้ามาก เหมือนเราวิ่งไล่ตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าคะโค้ชวิ่งไล่ตามมันรู้สึกเหนื่อยมาก ใช่ค่ะ ถ้าเกิดการวิ่งไล่ตามในสิ่งที่เขาวิ่งหนีมันจะเหนื่อย อะไรก็ตามที่เราวิ่งไล่ตามในสิ่งที่มันไม่เห็นค่าเรา เราจะเป็นคนเหนื่อย แล้วเราจะทำยังไงคะกับสิ่งสิ่งนั้น เราต้องดึงตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ เราต้องเชื่อ เราต้องเข้าใจเราใช้ชีวิตเรามองโลกในแง่บวก แต่ใช้ชีวิตในความเป็นจริง มองโลกในแง่บวก ทัศนคติบวก แต่ใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริง กลับมาดึงพลังดึงจิต ดึงใจ ดึงตัวเอง อย่าไปผูกมัด เอาตัวเองกลับมา ดึงตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองพึ่ง เอาตัวเองดึงใจตัวเองกลับมาอยู่ในร่างตัวเองก่อน อยู่ในจิตในใจในกายตัวเองก่อน สิ่งนี้สำคัญค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณวิ่งไล่อะไรที่มันรู้สึกไม่โอเค อยากจะดึงคนเก่ากลับมา อยากจะให้คนเก่ากลับมารัก อยากจะนั้นอยากจะนี้เข้าใจค่ะ แต่ต้องดึงตัวเองกลับมาถามตัวเองก่อน ถามตัวเองโค้ชจะย้ำเสมอว่า ถามตัวเองว่าสุขหรือทุกข์ สุขหรือทุกข์ในสิ่งที่ทำอ่ะ ถ้าสุขคือถูกทาง แต่ถ้าทุกข์คือผิดทาง มันใช่เหรอคะโค้ช คือบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องมีความทุกข์เป็นธรรมดาเพื่อที่จะให้ทุกอย่างทุกสิ่งดีขึ้น มันก็ใช่ สุขกับทุกข์มันเป็นของคู่กัน เวลาที่มันมีสุขมันก็สุขมาก เวลามันทุกข์มันก็ทุกข์มาก ก็เป็นเรื่องธรรมดา เข้าใจค่ะ มันเป็นสัจธรรม มันไม่เที่ยง แต่บางสิ่งบางอย่างต้องดึงตัวเองกลับมา อยู่กับตัวเองก่อน แล้วจะถามตัวเองให้ได้ วันนี้เราใส่พลังงานให้ตัวเองเต็มร้อยหรือยัง กับความรักที่เรามีให้ตัวเอง เราใส่พลังงานความรักใน energy ที่เรามีกับตัวเราเองเนี่ยเต็มร้อยแล้วหรือยัง เราพัฒนาตัวเองให้เต็มร้อยแล้วหรือยัง เราดูแลตัวเองให้เต็มร้อยแล้วหรือยัง เราสวยเต็มที่แล้วหรือยัง เรามาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจเราแข็งแรงเต็มร้อยแล้วหรือยัง อันนี้สำคัญ กลับมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ปล่อยคลื่นพลังงานสบาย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  ไม่ใช่คลื่นหนัก เข้าใจว่าเสียใจ เข้าใจว่ารู้สึกไม่โอเค อยากจะร้องไห้วันหนึ่งก็ร้องไห้ไปค่ะ แต่อย่าคิดซ้ำๆ ชี้ซ้ำๆมากๆ มันจะทำให้ทุกข์ทุกข์ทุกข์ ร้องไห้ก็ดีดตัวขึ้นใหม่ กระโดดโลดเต้น ร้องไห้ก็ดีดตัวเองขึ้นใหม่ กระโดดโลดเต้น เอาหนังยางมาดีดตัวเอง อะไรที่มันไม่รู้สึกไม่โอเคต่อใจ ฝึกตัวเองค่ะ แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง ดึงจิตดึงใจกลับมาแล้วถามตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นพลังงานอะไรที่มันใช่ มันก็ยังจะใช่อยู่เสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่เสมอกัน มันไม่เท่าเทียมกัน มันจะแยกย้ายออกไป คนที่เขารักและปรารถนาดีต่อคุณรักคนจริงๆมีค่ะ จงเชื่อว่าคุณมีคนของคุณที่เขารอคุณอยู่เช่นเดียวกัน โค้ชน้ำฝนสอนจิต